สวัสดีครับเพื่อนๆ ส้มสรัลรักษ์วิทิตศานต์ น้องสาวแท้ๆของวิวกุลวุฒิ คว้าแชมป์แบดมินตันอินเดียจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ส้มสรัลรักษ์ นักแบดมินตันวัย สิบหก ปี โชว์ผลงานอย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์หญิงเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี แบดมินตันอินเดียจูเนียร์อินเตอร์เนชั่นแนลกรังด์ปรีซ์ การแข่งขันแบดมินตันในประเภทหญิงเดี่ยว รอบชิงชนะเลิศ ส้มสรัลรักษ์มือวางอันดับ เก้า ของรายการพบกับอนาติฮุนดา มือวางอันดับ สาม ของรายการจากอินเดีย เกมการแข่งขันเป็นทางด้านของส้มแพ้ไปก่อนในเกมแรก ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ส้มรวบรวมสมาธิ และกลับมาพลิกชนะในอีกสองเกมหลังได้อย่างยอดเยี่ยม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ส้มเฉือนเอาชนะไปอย่างหวุดหวิด สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ใช้เวลาในการแข่งขัน ห้าสิบ นาที ส้มสรัลรักษ์คว้าแชมป์ไปครอง